สวัสดีครับช่างเอกมีนบุรีนะครับวันนี้มา test ปืนส่งลูกค้านะครับเอายันบ้านเลยครับ2ตัวนะครับ อันนี้ไม้ประดู่นะครับยาว170นะครับผม แกะกันลื่นนะครับไม่ใช่สีครับแกะกันลื่นเข้าไปในตัวนะครับผมอันนี้ใส่ลูก4มิลนะครับ4มิล นะครับสาย PE นะครับเส้นเดียวอันนี้ใส่ลูก4มิลเส้นเดียวอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันให้เห็นเลย2เส้นครับอันนี้ลูก5มิลครับลูก5มิลยาว179นะครับตัวนี้นะครับ ไม้ประดู่ครับ อาจจะลองยิงเป้าอยู่ครับผมขวดน้ำ ขนาด ไอ้ 1.25 ลิตรนะครับเล็กกว่านี้ผมมองไม่เห็นตาไม่ดีนะครับผมระยะยิงประมาณ 15-18 เมตรนะครับถ้าใครมาบ้านผมจะรู้ประมาณนี้นะฮะ ยิงข้ามตุ่มแล้วก็นู่นกระชายอีก3 เมตรแล้วก็ไปนู่น นะครับเดี๋ยวจะลองดูให้ตัวนี้เป็นตัว4มิลก่อนแล้วกัน นะครับอันนี้ลูกค้ามาเอาแล้วนะฮะ4มิล ขวดสีเขียวครับเล็งตรงเป้านะครับ ไป1แล้วนะครับ ขวดโค้กครับลูก5มิลนะครับสายยาง2เส้น ไป2ครับ นี่นะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่ 3,900 นะครับ 3,900 ทั้ง2ตัวนะครับผมแต่2ตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ขายไป50 บาท นะครับตัวนี้ขาย50 บาทพ่อเอาไปแล้วนี่น้องเอาไปแล้วนะครับผมอันนี้สนใจทักเข้ามาได้ผมไม่รับคิวนะครับผมถ้าผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะออกขายนะครับเทสก่อนเทสอย่างเงี้ย ขอบคุณมากครับ